วันพฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายบรรจง โฆษิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ นักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4 สังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดทั้ง 8 แห่ง จำนวน 500 คน โดยมีนายสมศักดิ์ สาโดด วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด นางจิราภรณ์ บุญโพ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด นายชยุตม์ โอวาทกานนท์ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนการบริหารเทศบาล คณะผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน คณะครู นักเรียน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมเปิดโครงการในครั้งนี้ ซึ่งมีพระเมธี วัชราภรณ์ รองศาสตราจารย์ ดร. รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด และคณะพระวิทยากร เป็นวิทยากรในการบรรยายธรรมในครั้งนี้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนสืบสานความเป็นชาวพุทธตามวงศ์ตระกูลต่อไป เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รำลึกอยู่เสมอว่าตนเป็นพุทธศาสนิกชน เพื่อปลูกฝังนิสัยเด็กและเยาวชนให้มั่นคงในพระพุทธศาสนา และเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้นำหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ณ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด